ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เกษตรกรสิพามาต้มปลาคอครับ ปลาคอใหญ่อันสองตัวนี้จะป่นครับที่ต้มส่วนนี้ครับ เป็นเบิ่งทางนี้ อันที่นี้ส่วนผสมนี่นะครับ ต้ม ปลาแบบบ้านๆสไตล์เกษตรกร ซึ่ง ผมสิเน้น แนวใส่นะครับเช่น อยู่ในนี่นะครับจะสิอธิบายฟังมีอันนี้คือตะไคร้วิธีกินตะไคร้กินแบบนี้ครับกินทั้ง หัวทั้งใบ หลายๆวันนี้ก็สอง ใบกะเพราครับบ้านเฮาผมเอิ้นผักอีตูไทยครับที่ปลูกไว้หน้านั่นแหละครับคือสวนเฮานี่ครับสาม ใบมะขามใบมะขามให้ใส่เป็นปุ่มสิเลยครับอย่าเด็ดจนยอดมันผสมครับ มันสมบ่ดีบัดสี่ ใบเสียวครับเดี๋ยวนะครับใบเสียวอยู่ทางใต้ นี่ครับใบเสียวครับใบเสียวนี่สิสมพอดีครับ ใบเสียวยอดเสียวอ่อนนะครับสมพอดีถ้าใบน้ำมันขาว บ้านเฮาเอิ้นขาวทรงรวมมันก็น่ากินครับ ซึ่งเครื่องปรุงต่างๆก็เลยเป็นการใส่เครื่องต้มทั่วไป ก็มีพริกแห้ง กระเทียมหอมหอมแดงบ่ใส่ก็ได้ครับหอมแดงมันทำให้รสชาติออกหวานเดือน ครับนอกจากปรุงธรรมดาใส่ผงนัวใส่น้ำใส่เกลือครับน้ำปลาค่อยมาเหยาะตอนท้ายซึ่ง เราสิต้มน้ำนี่ไว้ก่อน แล้วมาชิมซะก่อนครับ ชิมให้น้ำพอดีแล้ว แต่รสชาติเปรี้ยว เค็มสมพอดีแล้ว เราจะก็เดี๋ยวลงไปได้ครับ ซึ่งสิบ่คน ถ้าคนนี่ทำให้น้ำมันขุ่นแล้วมันบ่น่ากิน แล้ว เมื่อเรา เลี้ยงไฟให้ร้อนเต็มที่เอาปลาลงสิบ่มีการคน ความร้อนมันสิระอุอยู่ในนี้เวลากิน เวลากินเราก็สิบ่ตักทั้งหมดเราตักเอาแต่เนื้อปลามาใส่ถ้วยแล้วก็ปรุง ผักปรุงหยังแล้วผมสิเลี้ยงนะครับสิใส่ได้ครับบัดนี้ เดี๋ยวนะครับ เร่งไฟขึ้น ซึ่งส่วนประกอบสำคัญนี่ผมว่า ไฮไลท์ของมันอยู่ที่ผักอีตูไทยครับวางสิเลยนะครับนะ วางออกมานี่นะครับ พอเลี้ยงไฟขึ้นแล้วปั๊บก็ปิดฝาไว้นะครับปิดฝาไว้ มันสิไอไอความร้อนมันสิขึ้นมา ทำให้เนื้อปลาสุกซึ่ง พี่น้องเคล็ดลับบ่ต้องให้สุกหลายนะครับคำว่าสุกคือสุก ถ้าต้มจนเปื่อยนี่สิบ่แซ่บครับไอ้สองตัวเดียวไว้จะป่นมื้อแลง แล้วก็ก่อนที่สิกินนี่อย่าลืมครับตัวนี้เอาตรงห้องถ้วยถ้วยใหญ่ๆใบกะเพราตัวนี้แห้งเป็นเบิ่งเนี่ย ยอดกะเพรานี่เรียกเบิ่งแค่นี้ นี่ครับ ไว้ตรงห้องก้นซ่านใหญ่ครับกินครับ เดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวตอนสิกินเดี๋ยวผมสิมารีวิวพี่น้องเบิ่งอีกครับ แค่นี้ครับ